Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 3 มีนาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยตี 5 ตรงนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูล วันนี้เป็นเช้าวันที่สดใสที่สุดเลยนะครับลิเวอร์พูลของเราเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้1-0จากการมงประตูชัยช่วงนาทีบาปนะครับก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับโดยนำหน้าแมนซิตี้อยู่ 4 แต้มวันนี้เรามาลุ้นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสะดุดขาของตัวเองนะครับโดยเจอกับเพื่อนรักของเราฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนรักนะฮะขอให้เสมอไม่ก็แมนซิตี้แพ้ไปเลยก็ยิ่งดีนะครับกับสถานการณ์การลุ้นแชมป์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยเช้านี้นะครับเรามาสรุปผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนนะครับ เราเริ่มต้นคู่ค่ำคืนวันเสาร์นะครับที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะฮะ เบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเสมอกับเชลซีไป 2-2 เอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-3 ฟูลแลมเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไป 3-0 นะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไป 3-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านพ่ายกับลิเวอร์พูล 1-0 ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป 3-1 และคู่ดึกนะครับลูตันทาวน์เปิดบ้านแพ้ให้กับ แอสตันวิลล่าไป 2-3 นะครับ เรามาสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับ อันดับที่ 1ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแข่งไป 27 เกมมี 63 แต้มอันดับที่2แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งไป 26 เกมมี 59 แต้มตอนนี้ห่างเรา 4 แต้มนะครับแต่แมนซิตี้แข่งน้อยกว่าเรา 1 เกมอันดับที่3ให้เป็นยาอาร์เซนอลครับแข่งไป 26 เกมมี 58 แต้มนะครับส่วนโซนท้ายตารางนะครับอันดับที่ 17 นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่งไป 27 เกมมี 24 แต้มอันดับที่ 18 ลูตันทาวน์ครับแข่งไป 26 เกมมี 20 แต้มอันดับที่ 19 เบอร์ลี่แข่งไป 26 เกมมี 13 แต้มและอันดับสุดท้ายเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งไป 26 เกมมีเพียงแค่ 13 แต้มนะครับส่วนในค่ำคืนนี้นะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นรอบดึกนะครับช่วง 5 ทุ่มเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับวันนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนรักนะครับเฮ็ดให้เฮ้าในเด้อเพื่อนก็ดึงเสมอหรือว่าเอาชนะให้ได้นะครับแมนยูวันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับส่วนวันจันทร์นั้นก็ไปลุ้นคู่ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลนะครับลุ้นให้ตัดแต้มให้ได้นะครับท่านผู้ชมเราจะได้มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้ามีหลายประเด็นให้ได้ติดตามกันเลยนะครับประเด็นดราม่านะครับหลังจากที่ก่อนเกมนะครับแล้วก็ในช่วงที่ดาร์วิน นูนเญซถูกส่งลงสนามเนี่ยแฟนบอลของนอตติงแฮมฟอเรสต์ร้องเพลงล้อเลียนนะครับดาร์วิน นูนเญซว่าเปรียบเสมือนเป็นแอนดี้แคโรนะครับหลังจากนั้นปุ๊บโอ้โหโดนดาร์วิน นูนเญซลงโทษเลยนะครับอันนี้ก็มีอยู่ในเนื้อหาในข่าววันนี้นะครับแล้วก็ทางด้านของ แฟนบอลไม่พอใจนะครับที่กรรมการต่อเวลานานจนเกินไปนะครับแล้วก็มีอีกประเด็นนั่นก็คือ เรื่องของอดีตท่านเปานะครับมาร์ค คาร์เทนเบิร์กนะครับออกมาบอกว่าประตูที่รูได้นั้นไม่สมควรได้นะครับแล้วก็มีประเด็นต่างๆมากมาย อย่างเช่นประเด็นวัตถุเรนโดนะครับทำเรื่องที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลหลงรักเข้าไปอีกนะฮะ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับในวันนี้รวมอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะฮะ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะแฟนบอลอาร์เซนอลไม่พอใจผู้ตัดสินพอลเทนนี่นะครับที่ทดเวลาบาดเจ็บไป8นาทีแต่ปล่อยให้ดาร์วิน นูนเญซยิงประตูชัยในนาทีที่99ได้ยังไงกัน ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับไม่ใช่แฟนบอลฟอเรสต์นะ กลายเป็นกระแส Talk of the Town เลยแหละครับระหว่าง คู่ลิเวอร์พูลและนอตติงแฮมฟอเรสต์ แรง ร้อนระอุในโลกโซเชียลมีเดียในทันทีเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อทางด้านของดาร์วิน นูนเญซเป็นผู้ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีที่ 90+9 ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้1-0และเก็บ3คะแนนออกมาจากถิ่นซิตี้กราวด์ได้แบบหืดจับชนิดที่ต้องลุ้นจนนาทีสุดท้ายซึ่งแน่นอนครับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกย่อมที่จะมีความสุขและโคตรสะใจกับผลการแข่งขันในนัดนี้แต่ก็มีแฟนบอลของทีมคู่แข่งไม่น้อยเลยทีเดียวที่ผิดหวังกับผลการแข่งขันในเกมนี้และบางส่วนก็ได้ออกมาระบายบนโลกโซเชียลนะครับโดยเรื่องดราม่าเรื่องดังกล่าวนี้เกิดขึ้นในทันทีเมื่อเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันและลิเวอร์พูลก็เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านไปได้1-0นะครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าของดราม่าในเรื่องนี้ก็คือแฟนบอลอาร์เซนอลที่หวังอยากจะเห็นนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับหยุดลิเวอร์พูลเอาไว้ได้ในเกมนัดนี้แต่การตามแช่งลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้กลับไม่เป็นผลเพราะลิเวอร์พูลของเราสามารถเก็บ3คะแนนออกมาจากถิ่นซิตี้กราวด์ได้เป็นผลสำเร็จนะครับโดยแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับจำนวนมากก็ได้ออกมาตั้งคำถามไปถึงพอลเทนนี่ผู้ตัดสินในเกมนัดนี้ว่าทำหน้าที่ได้ไม่ดีเท่าไหร่นักและดูเหมือนว่าจะพยายามช่วยเหลือให้ลิเวอร์พูลได้รับชัยชนะในเกมนัดนี้โดยแฟนบอลอาร์เซนอลออกมาโจมตีในเรื่องที่ผู้ตัดสินมือหนึ่งของเกาะอังกฤษรายนี้นั้น ทดเวลาบาดเจ็บนานจนเกินไปในเกมนัดนี้โดยมีการทดเวลาบาดเจ็บนานถึง8นาทีแต่ประเด็นมันอยู่ที่เรื่องนี้นะฮะนั่นก็คือเมื่อถึงนาทีที่90บวก8ไปแล้วนะฮะผู้ตัดสินกลับไม่ยอมเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันและยอมให้ลิเวอร์พูลนั้นได้ลูกเตะมุมครั้งสุดท้ายจนเป็นที่มาของประตูชัยจากดาร์วิน นูเญซในเกมนัดนี้โดยแฟนบอลอาร์เซนอลมองว่าผู้ตัดสินควรที่จะเป่าจบเกมตั้งแต่ที่ลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมแล้วเพราะจังหวะดังกล่าวนั้นมันเลยเวลาทดเวลาบาดเจ็บไปนานแล้วนั่นเองเพราะถ้าหากพอลเทนนี่นะครับเป่านกหวีดตามเวลาทดบาดเจ็บที่เขาทดไว้8นาทีแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลก็จะกลับออกมาจากสนามแห่งนี้โดยมีเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นเหมือนกับว่าผู้ตัดสินรายนี้กำลังช่วยลิเวอร์พูลยังไงอย่างนั้นเลย โดยแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับรายแรกได้โพสต์เรื่องนี้บน Twitter โดยเขาโพสต์ไว้ว่าผู้ตัดสินรายนี้เพิ่มเวลาให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างไรผมเห็นผู้ตัดสินพยายามเต็มที่ที่เพื่อจะให้ลิเวอร์พูลได้ประตูผมคิดว่าพวกเขาต้องการให้เจอร์เก้นคล็อปสร้างเทพนิยายของเขาก่อนอำลา ส่วนแฟนบอลรายที่2กล่าวว่าพวกเขาได้เวลาทดบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกถึง2นาทีจากเดิมที่ได้มาแล้ว8นาทีจากนั้นลิเวอร์พูลก็ได้ประตูชัยซึ่งมันไม่ยุติธรรมเอาเสียไร แฟนบอลอาร์เซนอลรายที่3กล่าวว่าการทำประตูในนาทีที่9ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วผู้ตัดสินทดเวลาบาดเจ็บแค่8นาทีผมคิดว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะผู้ตัดสินรายนี้ต้องการให้ลิเวอร์พูลชนะและพวกเขาก็ชนะจริงๆแฟนบอลรายที่4กล่าวว่าพวกเขาลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ลีกแน่นอนฉันยอมแพ้แล้ว คอมเมนต์แฟนบอลรายที่5กล่าวว่า มีคนพูดว่าผู้ตัดสินกับลิเวอร์พูลมีการสมคบคิดกันเพื่อให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นเราควรผ่อนคลายและเก็บแรงเอาไว้เชียร์ทีมรักของเราในวันจันทร์จะดีกว่า นี่คือคอมเมนต์นะครับของแฟนบอลที่มองว่า กรรมการช่วยลิเวอร์พูลนะครับ โดยณตอนนี้อาร์เซนอลนะครับซึ่งมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่5แต้มนะฮะแต่ว่าพวกเขาจะสามารถลดช่องว่างลงมาเหลือแค่2แต้มได้ถ้าหากเก็บชัยชนะเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ในวันจันทร์นี้นะฮะและถ้าหากทำได้แล้วก็อาร์เซนอลก็ยังคงเป็นทีมที่มีการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ต่อไปกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สุดๆจริงๆนะครับ นี่ก็คือแฟนบอลของทางด้าน อาร์เซนอลนะครับไม่เกี่ยวกับฟอเรสต์นะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับฟอเรสต์เสียหายหนักอดีตเปาชี้เข้าผิดพลาดประตูชัยลิเวอร์พูลมาร์ค คลาเทนเบิร์กนะครับอดีตผู้ตัดสินชื่อดังได้ออกโรงยืนยันว่าพอลเทนนี่ทำหน้าที่ผิดพลาดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ฟอเรสต์แพ้คาลังต่อลิเวอร์พูล 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมจนนำไปสู่ความวุ่นวายหลังจบเกม ลิเวอร์พูลนะครับบุกไปคว้า3แต้มได้ที่ซิตี้กราวด์ด้วยประตูโทนในนาทีที่ 90+9 หลังจากที่ดาร์วิน นูนเญซโขกบอลตุงตะข่ายส่งผลให้เจ้าบ้าน ออกมาประท้วงการเป่านกหวีดของพอลเทนนี่หลังจากเกมสิ้นสุดลงไปแล้ว ต่อประตูชัยของทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลของเรามาร์ค คาร์เทนเบิร์กซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นฝ่ายพิเคราะห์การตัดสินของทีม กรรมการผู้ตัดสินนะครับโดยออกมากล่าวให้สัมภาษณ์หลังจบเกม ไปแล้วนะครับบอกว่าตามกติกาแล้วฟอเรสต์เสียประโยชน์เนื่องจาก ก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลจะทำเกมขึ้นไปนั้นนะฮะ ที่จะได้ประตูต่อมาในอีก50วินาทีพอลเทนี่ก่อความผิดพลาดที่กำหนดให้เควิน เคลเฮอร์นายประตูทีมเยือนได้เล่นบอลหลังจากอิบราฮิมาโกนาเต้บาดเจ็บทั้งที่เจ้าบ้านสมควรได้เป็นฝ่ายครอบครองบอลในช่วงเริ่มเกมกันใหม่ โดย มาร์ค คลเทนเบิร์กนะครับบอกว่าในจังหวะนั้นน่ะ ที่โกนาเต้นะครับบาดเจ็บช่วงท้ายเกมน่ะมันน่าจะเป็นการครอบครองบอลของเจ้าบ้านมากกว่าซึ่งจะต้องเอาบอลไปให้เจ้าบ้านครอบครองบอลนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการทำฟาวล์นะครับมีการ บาดเจ็บของโกนาเต้ซึ่งในตอนนั้นน่ะผู้เล่นของฟอเรสต์ครอบครองบอลอยู่นะครับแต่ไม่ใช่ให้ลิเวอร์พูลนะครับเริ่มเล่นบอลในจังหวะนั้น โดยฟอเรสต์สมควรได้บอลกลับมาเริ่มเล่นหากผู้ตัดสินหยุดเกมเขาต้องคืนบอลให้กับทีมที่ได้ครอบครองบอลก่อนหน้านั้นและมันก็เป็นฟอเรสต์มาร์ค คาร์เทนเบิร์กอธิบายกับ BBC Sport ตอนที่ลูกบอลส่งให้กับผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเริ่มเล่นพวกเขาก็ได้ประตูหลังจากนั้นคุณจึงเห็นว่าฟอเรสต์ฉุนเฉียวมากผมยังไม่ได้พูดคุยกับผู้ตัดสินผมจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสโมสรผมเดินเข้าไปที่ห้องผู้ตัดสินหลังจบเกมแต่เขาไม่อนุญาตให้ผมเข้าไปฟอเรสต์รู้สึกว่าการตัดสินหลายครั้งมันส่งผลเสียต่อพวกเขาทุกคนผิดหวังและเสียใจที่พวกเขาต้องแพ้แบบนี้เราจำเป็นต้องหวังว่าจะให้มีสโมสรโชคดีแบบนี้บ้างในอนาคต เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสะใจบอสนะครับเจอกันครับชี้แฟนบอลฟอเรสต์โดนดาวินนูนเยสลงโทษ กองเชียร์ฟอเรสต์นะครับร้องเพลงเยาะเย้ยดาวินนูนเยสว่าเป็นแอนดี้คาโร หลังจากนั้นนะครับดาวินนูนเยสเป็นคนซัดประตูชัย เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสะใจจริงๆเลยฮะหยิกแก้มหยอกกองเชียร์นอตติงแฮมฟอเรสต์ว่าโดนดาวินนูนเยสลงโทษอย่างช่วยไม่ได้หลังพากันร้องเพลงล้อเลียนดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยในเกมพรีเมียร์อังกฤษในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งสตาร์ลาตินอเมริกาโขบประตูชัยนาทีสุดท้ายช่วงทดเวลาบาดเจ็บพาทีมหงแดงคว้าชัยชนะได้ 1-0 ลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับบุกไปคว้า 3 แต้มได้ที่ซิตี้กราวด์ได้แบบหวุดหวิดโดยได้ลูกโขกในนาทีที่ 90+9 ของดาวินเวสตัวสำรองพาทีมเฮสนันซึ่งถึงว่าจะเป็นชัยชนะที่สุดสำคัญก่อนที่พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์แชมป์เก่าในเกมลีกวันอาทิตย์หน้า ต่อกรณีของนูนเญซซึ่งกลายเป็นฮีโร่ของทีมเยือนจากการโขกลูกโยงของอเล็กซิสแม็กอลิเซอร์ยัดเยียดความปราศัยให้กับทีมเจ้าบ้านได้นั้นเจอร์เก้นคล็อปเอ่ยหลังจบเกมกับสื่อว่าเป็นผลพวงมาจากแฟนบอลฟอเรสต์ร้องเพลงเยาะเย้ยกองหน้าตัวสำรองของเรดเมนเชียนที่ถูกเปลี่ยนตัวลงไปเล่นในช่วงพักครึ่งหลังว่าแกมันเป็นเหมือนแอนดี้แคโรที่แสนห่วยและถูกลงโทษในท้ายที่สุดนะครับเหมือนเป็นการตอบสนองเพลงที่ยอดเยี่ยมพวกเขาสามารถร้องกันได้มากกว่านี้เจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับสื่อพร้อมรอยยิ้มโดยเจอร์เก้นคล็อปกล่าวต่อไปอีกนะครับว่า ผมจะไม่ร้องเพลงแบบนั้นหรอกเจอร์เก้นคล็อปกล่าวผมจะไม่พยายามยั่วยุดาวินประตูนี้เป็นรางวัลที่เขาสมควรได้รับพวกเขาสามารถร้องเพลงนั้นได้เมื่อดาวินเวสตอบสนองแบบนี้ ในครึ่งหลังเกมมันยากขึ้นเจอร์เก้นคล็อปกล่าว พวกเขาส่งไตโวอาวายูนี่ลงสนามซึ่งเป็นนักเตะกองหน้าตัวเป้าที่อันตรายสำหรับเกมสวนกลับร่วมกับแอนโทนีอิลังกาคาลัมอาร์ซอนโอดอยและมอร์แกนกิฟไว้ด้วยพื้นที่ว่างที่เกิดขึ้นเราสามารถป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยมจนกระทั่งช่วงเวลาสุดท้าย นอกจากนี้แล้วเจอร์เก้นคล็อปยังยกย่องแม็กอลิสเตอร์ผู้ทำแอสซิสต์กับนูนเยสด้วยประตูนี้เกิดขึ้นจากคนที่ใจเย็นที่สุดในสนามเจอร์เก้นคล็อปกล่าวผมเห็นแค่จังหวะสดๆแต่ผมจะไม่มีวันลืมมันเขาใจเย็นมากเขาชิปบอลไปตรงนั้นเป็นการแอสซิสต์ที่ยอดเยี่ยมและเป็นประตูสำคัญมาก เจอร์เก้นกล่าวเสริมว่าถ้าคุณบอกผม12วันที่แล้วว่าเราจะชนะทั้ง4เกมผมก็คงจะบอกว่าไม่มีทางมันเป็นไปไม่ได้แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆการชนะเกมเหล่านี้มันเหลือเชื่อมาก เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับวัตตุรุนโดฉลองชัยชนะประตูชัยชนะของดาร์วิน นูนเญซแบบสุดเหวี่ยงโดยสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูล วัตตุรุนโดนะครับเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับ แต่ความรักที่มีต่อสโมสรนั้นชัดเจนจากปฏิกิริยาอันรวดเร็วของเขาต่อประตูชัยของดาร์วิน นูนเญซในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นูนเญซนะครับซึ่งเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับลงสนามเป็นตัวสำรองที่ซิตี้กราวด์นะครับและสามารถทำประตูได้ในนาทีที่ 99 ส่งผลให้แฟนบอลหงแดงที่เดินทางมาเชียร์ถึงสนามต่างดีใจกันอย่างสุดซึ้งนะครับ กองกลางชาวญี่ปุ่นนะครับวัตตุรุนโดที่อยู่ในสนามอยู่ตรงกรอบเขตโทษขณะที่ดาร์วิน นูนเญซในวัย 24 ปีโหม่งบอลผ่านมือมาร์เชลผู้รักษาประตูนัตติงแฮมฟอเรสต์โดยปฏิกิริยาของเอนโดหลังจากนั้นก็คือการชกอากาศซ้ำๆเหมือนกับว่าเขาเรียกเพื่อนร่วมทีมให้เข้ามาร่วมฉลองประตูของดาร์วิน นูนเญซนะครับโดยปฏิกิริยาของเอนโดนะครับที่ฉลองชัยชนะด้วยประตูชัยของดาร์วิน นูนเญซนั้นมันสะท้อนเห็นถึงความยอดเยี่ยมและความรักลิเวอร์พูลอย่างสุดซึ้งที่พวกเขารู้สึกในช่วงเวลานั้นนะครับก็ได้รับความรักจากแฟนบอลไปเต็มๆนะฮะสำหรับวัตรุเอนโด เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะครับโชว์ฟอร์มสุดยอดพาลิเวอร์พูลคว้าชัย ผมเห็นนักเตะลิเวอร์พูลในวัย 25 ปีเล่นอย่างนิ่งและอย่างเงียบๆในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขากับฟอเรสต์วันนี้ แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองชัยชนะของดาร์วิน นูนเญซกับลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาเป็นคนยิงประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งแต่ที่จริงแล้วนะครับในชัยชนะวันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาเพียงคนเดียวแต่มันก็คือการ โยนบอล หรือว่าแอสซิสต์ของแม็กอลิสเตอร์และเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมมันเกิดขึ้นจากการเปิดบอลอันยอดเยี่ยมของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดยรวมแล้วนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในสนาม และอาจจะกล่าวได้ว่านี่คือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาด้วยในสีเสื้อลิเวอร์พูลนอกเหนือจากการแอสซิสต์แล้วเขายังมีส่วนร่วมอย่างมากในการสร้างสรรค์โอกาสให้กับลิเวอร์พูลเขาสร้างสรรค์โอกาสได้ถึง 5 ครั้งซึ่งมากที่สุดในสนามนอกจากนี้แล้วเขายังสัมผัสบอลทั้งหมด 87 ครั้งในเกมซึ่งแสดงเห็นว่าเขานั้นครีเอทีฟมากแค่ไหนนะครับโคตรนิ่ง ดาวเตะในวัย 25 ปีรายนี้ครอบครองบอลได้อย่างยอดเยี่ยมและหากปราศจากเขาลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้คว้าชัยชนะในเกมนัดนี้ในความคิดของผมคือนี่คือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของแม็กอลิสเตอร์ในสีเสื้อลิเวอร์พูลการที่เขามีส่วนร่วม 4 ประตูจาก 3 เกมในพรีเมียร์ลีกล่าสุดยืนยันได้ว่าเขาได้รับการดันขึ้นไปเล่นที่สูงขึ้นมันส่งผลดีต่อฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลและตอนนี้เขากำลังเริ่มแสดงเห็นแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ นิ่งจริงๆนะครับแม็กอลิสเตอร์เมื่อคืนนี้นะครับโอ้โหสุดๆไปเลยนะฮะทั้งการครอบครองบอลนะครับอย่างนิ่งการ ควบคุมจังหวะเกมแล้วก็การสร้างสรรค์เกมรุกนะครับแล้วก็การเปลี่ยนจากรุกเป็นรับเนี่ยโคตรนิ่งเลยนะครับและที่สำคัญนะครับลูกจ่ายแบบ killer pass แบบก็ได้ก็เสียเนี่ยเห็นตลอดเลยนะครับสุดๆจริงๆ เราปิดท้ายกันที่ข่าวผู้จัดการทีมคนต่อไปของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับ ล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเล็งคว้ารูเบน อโมริมมาร่วมทีมนะครับหลังได้ส่งแมวมองไปดูเกมที่สปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะเบนฟิก้าได้ 2-1 ส่วนขณะที่โรเบโตดาแชบี้และชาบีอลอนโซก็เป็นตัวเลือกเหมือนเดิมนะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับได้ส่งผู้แทนสโมสรไปดูเกมที่สปอร์ติ้งลิสบอนเอาชนะเบนฟิก้าได้ 2-1 ในรอบรองชนะเลิศในศึกลีกคัพโปรตุเกสเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ หงส์แดงกำลังดำเนินการนะครับตรวจสอบเพิ่มเติมกับรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสซึ่งคาดการณ์กันว่าเขาก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลแม้ว่าชาบีอลอนโซจะยังคงเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะมาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปในช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลทราบดีนะครับว่าชาบีอลอนโซเป็นที่ต้องการตัวของไบเยิร์นมิวนิกเช่นกันขณะที่เบอร์เลเวอร์คูเซ่นก็หวังที่จะเก็บตัวกุนซือชาวสเปนเอาไว้ใช้งานอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาล โดยค่าฉีกสัญญาของรูเบน อโมริมอยู่ที่ประมาณ 8.5 ล้านปอนด์นะครับซึ่งลดลงอย่างมากในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับได้ติดต่อไปที่ อินากิ อิบาเนส เอเย่นต์ของจาบี อลอนโซเพื่อแสดงความสนใจ แต่กระบวนการการสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการหรือว่าสัมภาษณ์งานยังไม่เริ่มต้นขึ้นจนกว่าลิเวอร์พูลจะมีผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่นะครับ ไมเคิล เวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาคนเก่าของสโมสรลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นตัวเลือกอยู่ โดยทางด้านของ FSG เจ้าของสโมสรก็ต้องการดึงตัวไมเคิล เวิร์ดมาร่วมงานด้วย โดยพยายามในการดึงตัวเขากลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์แต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับรูเบน อโมริมก็ยืนยันว่าเขาต้องการอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอน สัญญาปัจจุบันของเขากับทีมจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2026 นะฮะ โดยขณะที่โรเบโต ดาเชบี้ของไบรตันก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่น่าสนใจ แต่เดอะชิกัสหวังที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับกุนซือชาวอิตาลีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ บทสรุปก็คือลิเวอร์พูลกำลังพิจารณารูเบน อโมริมนะครับ มาเป็นตัวแทนของเจอร์เก้น คล็อปได้ส่ง ตัวแทนไปดูนะครับ ฟอร์มการเล่นของสปอร์ติ้งลิสบอนนัดเอาชนะเบนฟิก้านะครับ ซึ่งหาก พวกเขาเนี่ยไม่สามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวชาบี อลอนโซตัวเลือกอันดับแรกได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลกำลังติดต่อไปที่เอเย่นต์ส่วนตัวของชาบี อลอนโซแล้วนะครับ เริ่มต้นกระบวนการการสัมภาษณ์อย่างเป็นการว่าจะ มาสู่ทีมลิเวอร์พูลได้ไหมนะครับมีโอกาสหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้เริ่มต้นที่เจรจากับ ทางด้านตัวของชาบี อลอนโซนะครับแค่ไปเจรจากับเอเย่นต์และ ลิเวอร์พูลนั้นต้องการผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เสียก่อนนะครับ ในการที่จะแต่งตั้ง ผู้จัดการทีมต่อจากเจนกอบได้นะครับขณะที่โรเบโต ดาชาบี้ของไบรตันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ไบรตันก็ต้องการที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาอีกด้วยนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 3 มีนาคมนะครับสะใจจริงๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหลิเวอร์พูลของเราไม่เคยยอมแพ้จริงนะครับ ปีนี้นะครับโคตรมันกันเลยทีเดียวยังอยู่ในเส้นทางการลุ้น4แชมป์นะครับได้ไปแล้ว1แชมป์ฉะนั้นนะครับค่ำคืนนี้นะฮะเรามาเชียร์เพื่อนรักเรากันหน่อยนะครับแมนยูฝากด้วยนะเพื่อนกูฝากมึงแน่แน่เด้อแมนยูกูหักมึงแห้งนะครับถ้าทำได้เนี่ยโอ้โหผมจะปล่อยปลาให้เลยนะครับอีก2ถุงสำหรับแมนยูถ้าดึงแต้มมาได้จากแมนซิตี้นะครับแล้วก็จะปล่อยปลาอีกนะครับ2ถุงถ้าหากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับดึงแต้มจากอาร์เซนอลได้นะครับผมสิปล่อยเลย2แมตช์ครับพ่อแม่น้องนอกเหนือจากลิเวอร์พูลแข่งนะครับนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับช่วงเช้ากับแอดมินเม้งจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่กับข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับสวัสดีครับ สะใจ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ